โอ้ดีได้เพิ่นบ่ทันได้เปิดเพลงเนาะตอนเราถ่าย
เออติดลิขสิทธิ์ได้ไหมเนี่ย
โอ้โหคักโพด
ป๊าดเป็นน้ำผู้ใดเอามาไว้ให้นี่
อิหยังอีก เอากันน้ำมันแนวมักแหล้วเนาะน้ำ
ป๊าดชาไข่มุกตัวนี้
เอามันธรรมดาที่ไหนอะ
เป็นตาแซ่บร้านใดล่ะนี่
เอาก็ร้านร้านร้านผู้สาวอ้ายเด้
หืม
ร้านผู้สาวอ้ายเด้
ชาอันอันคือว่าจั่งซั้น
เอา
ป๊าดเพิ่นเอามาส่งฮอด
ร้านผู้สาวเอามาส่ง
ที่เลยบ่นี่ มาซิมเบิ่งกันน่ะ
อาซิมเบิ่ง
โอ้แซ่บอยู่ตั่วล่ะ
โอ้ธรรมดาที่ไหนอะของเขาแซ่บนะครับ
อืม
ฮู้บ่เอามาส่งฮอดหม่องเลย
ป๊าดผู้สาวขายชาไข่มุกเนี่ย
สุดยอดเลยบ่ นี่ แม่น
ครับ ครับ
จ๋าว่า
ครับ
ถ่ายจ้า
อืมสาวขายชาไข่มุกเนี่ย
แม่นครับ
ขับรถมาส่ง
แม่นครับ
เอ้า
เอา
ผมคือบ่เห็น
โอ้ยโตคิดคือเฮาบ่
ป๊าด
ตองมันต้องมันต้องมีใจแหละเพิ่นยังมาส่งฮอดหม้อง
แม่นบ่ มีใจให้ผู้ใด
เอ้ามันก็บ่แน่ดอกบ่ไผก็ไผล่ะ
นั่น
แม่นบ่เนี่ย
ก็สิแม่นตั่ว
เฮ้ยอีหลีเด้
เอาค่ำค่ำปานนี้แล้วเพิ่นบ่ทันได้ปิดร้านบ่รึจั่งใด
เขาต้องเขาต้อง เขาต้องมีใจแหละเขาจั่งเอามาส่งเอา
คือหลายแก้วแท้
เอามีส่งมาหลายแก้วเนาะ
กินผู้เดียวเนี่ย
อืม
สี่ห้าแก้วเนี่ยนะเจ้ากินผู้เดียว
บ่แม่นเพิ่นมี เอฟ ซี
อืม
โทรมาสั่งแล้วก็ให้เอามาส่งอยู่โดมสาวน้อยแบ่งแบ่งกันกินแบ่งกันแบ่งปันกันกินขอบพระคุณด้วยครับเด้อสำหรับผู้ที่เหมาชาไข่มุกมาให้ด้วยครับ
อ๋อ แม่นครับผม
นะครับแล้วตอนนี้ก็เหลือแม่นุ่ยกับพ่อแหลมยังบ่ทันได้กินนะครับแล้วก็เหลือพวกทีมงานแม่บ้าน
ผมก็นึกว่าแต่อ้ายสั่ง
ยายปุ๊ อืมนั่นแล้ว
นึกว่าแต่สั่งเพิ่นมาส่งแก้วสองแก้วนี่
อันแล้ว อันที่จริงเพิ่นสิบ่ค่อยมามาส่งเองเด้
แม่นบ่
แม่นคิดว่านะคือว่า Delivery มันต้องมีคนส่งอันนี้คือแบบว่าเออมาส่งฮอดหม้องเองมันต้องมีใจให้บ้างแหละ
ป๊าด
เอาอีหลีบ่ตกคิดบ่คิดคือเฮาบ่
คิดก็ได้
เออนั่นล่ะแม่ทีมเดียวกันทีมเวิร์กมันต้องคิดนำกันแหม่
แม น
บ่ซั่นเขาสิเอิ้นทีมเวิร์กบ่เอ้ย
พู้นแหล้ว
สุดยอดบ่
สุดยอดแล้วเนาะป๊าด
เอ้ยบ่ต้องไปหาฮอดร้านแล้วเด้เดี๋ยวบัดนี้
ล่อเขามาล่อเขามานี่ซ้ำ
เออต้องปต้องรอเขาคิด
แต่ว่าต้องสั่งหลายๆแก้วขึ้นไปบ่
อืมมันโอ้ยมันเอาหน้ามื้อหนึ่งเฮาก็กินสามสองสามแก้วอยู่แล้วอุดหนุนน้องเพิ่นไปก็ว่ากันไปเนาะอืม
โอ้แซ่บตั่วล่ะแซ่บอยู่เดะเนาะ
แม่นอืม
อืม
ชาไข่มุกก็หวานหน้าตาคนขายก็น่ารัก
มักบ่
โอ้ถามใจเธอดู
โอ้ ยอมยอมยอม
เอามันก็ต้องมีบ้างล่ะ ใครบ้างจะไม่ชอบของสวยของงามโธ่ มาส่งฮอดบ้านเลยเด้สิบอกให้
โอ้ย สวรรค์สวรรค์
สอนบ่ เนี่ยมาส่งฮอดฮอดบ้านเลยบ่ต้องบ่ต้องไปหาแล้วบัดนี้ สุดยอดอีหลี
โอ้แซ่บ เอ้า
แซ่บบ่
แซ่บแล้วเนาะ
เนี่ย ว่าสิถ่ายรูปคู่กับน้องเพิ่นเนี่ยโอ้ยลืมไปเลย
อืม
ข้าแต่ตื่นเต้นแหม
ตื่นเต้นจั่งใดคือ
โอ้ตื่นเต้นแล้วเนาะคนงามมาฮอดหม้องฮอดบ้านเนาะ
คือบ่ คือบ่ชวนกันแหน่โอ้ยผมพลาดแล้ว
โอ้เอากระจักแล้ว <laughs> ไปไสไปไสว่าหั่นน่ะ
นี่ก็อยู่มอๆแมๆอยู่แถวนี้อยู่
เอาบัดยามเข้ามาก็บ่อยู่เนาะนี่แหละคือสบสบจังหวะจังหวะมันไม่ไม่ไม่แมทกันอย่างงี้แหละ
โอ้ย
เอา
แม่นบ่มันเพิ่นมาอีหลีบ่
อืม
เพิ่นมาคือคือเจ้าไปซื้อมาคือจั่งใด
เอาเพิ่นมาอีหลีก็ยังว่าเพิ่นมาอีหลี
โอ้ย
<laughs> เอาบ่เชื่ออีกแล้วนี่เอา
บ่เห็นเนาะ
ก็ไปถามบ่ถามแม่บ้านเบิ่งติล่ะว่ามาอีหลีบ่มาอีหลี สิมาตัวเฮ็ดหยังอ้าวโมโหเนี่ยเว้าจั่งซี้ล่ะศูนย์
โมโหหยังโมโหหิว
โมโหเนี่ยโมโหหิว
เอ้าคือกินหลายแก้วแท้
เอาจัดไปอีกหนึ่ง โอ้ยบ่ว่าแล้ว
ป๊าด
แก้วที่สองแล้วครับพี่น้องนะครับ
กินฮอดสองแก้วผู้เดียว
อร่อยครับอิ่มอกอิ่มใจและอิ่มท้อง สุดยอดสุดยอด
คักเนาะ
จำบ่ล่ะ
พู้นน่ะ แจ่มแล้วเอ้าว่าหั้นได้ยินครูเอเอิ้นอิหยัง
เอ้ ย จำบ่
แจ่มแล้วเนาะ
เนี่ย ขนาดตัวยังว่าจำละอายสิอุ้ย เอามันก็เป็นเรื่องปกติครับผม
คือเห็นครูเอเอิ้นอิหยังวะ
ฮะ
ครูเอคือเอิ้น
จักเราเอิ้นหยังบุ
เป็นจั่งใด ทาง
เอิ้นหยังบุ
แหมมีหยังน้อ
บ่แล้วบ่รู้จักคือกัน
ไปไปไปเบิ่งก่อนเด้อบัดนี้เด้อ
อ่าต้องไปเบิ่งก่อนว่าเราเฮ็ดหยังเราเราเอิ้นหยังบ่หั่น
ไปเบิ่งก่อนเพิ่นว่า ใครว่างไหมพะนะเดี๋ยวผมไปเบิ่งก่อน
เอาโอเคโอเค
จะข้าวก่อน มีหยังน้อเนาะบัดนี้ แม่ครัวเอิ้น ครับครู
ได้แล้วได้แล้วครูให้ก๊อฟไปแทนแล้วลูก
อ๋อ
ไม่ตอนแรกจะให้ก๊อฟไปให้ไปซื้อนี่หน่อยไงมันวุ่นมันทำอันนี้กัน
อ๋อ ครับ โอเคครับ
สรวนกันได้แล้ว
ได้อะไรกินครับวันนี้
นึ่งไก่กินกับเห็ดนึ่งเห็ดอ่ะนึ่งเห็ดนึ่งไก่
ป๊าด ป๊าดเบิ่ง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 กระดูกพี่น้อง
ตำแตง
หลังครัว
นึ่งเห็ดนึ่งไก่ตำแตงแล้วก็ตำพริกแจ่ว
ป๊าดนี่นะครับ เขาบอกว่าอร่อยนะเนี่ยร้านนี้
เหรอ
ใช่ครับ
งั้นนั่นแหละ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะชงให้ดู
มี
เยอะแยะชาบ้านฉันเนี่ย
เอาถ้าครูเอชงแล้วยังไงพวกผมจะได้ไปซื้อทีนี้
กับข้าวอร่อยไหมฉันทำทุกวันกับข้าวอร่อยไหม
อร่อยครับ
เดี๋ยวลองชิมชิมชาฉัน นี่เคี่ยวไข่มุกหรือสาววันจะไม่
บอกบอสไว้ก่อนว่า กูจะทำแล้ว
ทำขายปะตรงนี้เลย
แม่มบัด เป็นสิเฮ็ดชาไข่มุกขายพุ่นน่ะ ไอ้ ช่วยแล้ว
เป็นหยัง
ครูเอ
เป็นหยัง
เพิ่นบอกว่าต่อไปนี้บ่ต้องไปซื้อแล้วเด้อ
เป็นหยังอะ
เพิ่นสิเฮ็ดให้เรากินแล้ว
เอ้า
เฮ็ดจั่งใด
คือว่าจั่งซั้น
แม่ม
โอ้ย บ่ได้แหล้วจั่งซี้
เพิ่นว่า อ๋อเพิ่นว่าเพิ่นถามผมแม่ว่าหั้นว่า
ถามว่าจั่งใดอะ
เพิ่นว่า กับข้าวที่ครูทำอร่อยไหมพะนะ
อืม ก็อร่อยแหล้ว
ผมก็เลยบอกว่าอร่อย
อืม
งั้นรอกินชาเลยพะนะ
เอ้า มันสิอดข้าวแล้วบ่
บ่รู้
เอ้า ก็กับข้าวกับชามันคนละชนิดกันเดะกับข้าวก็อร่อยส่วนกับข้าวล่ะเนาะ
อ๋อเพิ่นบอกว่า ถ้ากับข้าวอร่อยชาครูก็ต้องอร่อย
นั่น เอ้า
เพิ่นก็เลยบอกว่าต่อไปนี้ไม่ต้องออกไปซื้อที่ไหนแล้วพะนะ
เอ้า
เอาจั่งใดบัดนี้เรา
เป็นจั่งใดล่ะบัดนี้
ไปซื้อก็แล้วเขามาส่งก็แล้วแล้วบัดนี้ จั่งใดสิได้ออกไปบัดนี้ เฮ็ดจั่งใดสิได้พ้อ
เอาละเด้อบัดนี้พี่น้องเอ้ย
เฮ็ดจั่งใดสิได้พ้อหน้าเขา
เฮ็ดจั่งใดสิได้พ้อหน้า ต้องคืนแล้วเนาะ
บอกบอสบ่
ต้องบอกบอส ต้องบอกบอส
อืม
เพราะว่ามีทางเดียว เราต้อง พาบอสออกไปให้ได้
แม่นแต่ว่า
บ่ซั้นมันบ่ได้ออกไป
แต่เพิ่นบอกว่าเพิ่นสิเฮ็ดเลยเดะเพิ่นสิ
หือ
กูจะทำชาไข่มุกให้กินเลยมันทุกวันเลย
โอ้ โอ้ย
อืม
แม่นแนวบ่ล่ะ
จักเด้อ
แย่อยู่บัดนี้
โอ้ยเฮ็ดจั่งใดสิได้พ้อหน้าเขาอีกเนาะบัดนี้เราแต่ว่าบ่ทันได้รู้เดะ
บ่ทันได้รู้ว่า
อืมแม่นแม่นเพิ่นเพิ่นนั่งอยู่ฝั่งพู้นเพิ่นบ่ทันได้รู้
อืม
เพิ่นบ่ได้ยินว่าหั้น
บ่ทันได้ยิน
อืม
เดี๋ยวต้องไปกระซิบบอก โอ้ย แย่แล้วคันบ่ได้ไปพ้อหน้าเนาะ มันก็สิคิดฮอดแหล้ว
บ่น่าไปถามเลยว่าหั้น
อืม ไปถามเฮ็ดหยังว่าหั้น โอ้ย บ่น่าเลยโตก็ดาย
โอ้ย
อยู่ดีดีก็ดีแล้ว
เอ้าผมเพิ่นเอิ้นเด้ว่าหั้นนี่ เพิ่นเอิ้นก็เลยย่างไปถามเพิ่นเบิ่งว่าเพิ่นสิให้ไปเฮ็ดอิหยัง
นั่นแหล้ว โอ
บัดนี้ก็เลย้ไปถามเพิ่นว่าทำอะไรกินพะนะ เพิ่นก็เลยว่า เว้ามาถึงเรื่องชาเสยอยู่
คือโง่มาได้วะ
นั่นแหล้วโอ้ เอาเอาเอา
เอาเดี๋ยวค่อยไปปรึกษาบอส
จั่งว่ากันเนาะ
อืมค่อยมาว่ากัน
ไปหากินข้าวก่อน
นั่นแหละปรึกษาบอสก่อนแล้ว
ไปก่อนไปก่อนบัดนี้ โอ้ย เอาภาษามาเด้อบัดนี้ไปว่า
นั่นแหละ
โอ้ย
โอ้คือคืนหอนอำลำอำลำอยู่เนาะ
สิบ่ได้นำกินให้มันเบิดซะบ่นี่ ย้านบ่มีโอกาสได้กินอีก โอ้ยเนาะ เซ็งเลย
นั่นแหล้ว
เป็นจั่งซั้นน้อคุย ไปก่อนไปก่อน